มาดูชุดคลัตช์หลังหรือชุดชามสไลด์หลังครับในรถ automatic นะครับ คลิกสกูปปี้ครับพวกนี้ครับฟีโนมิโอนะครับอุ้ยขอโทษครับ ครับตัวนี้ครับ ตัวนี้เขาเรียกว่ากะโหลกคลัตช์นะครับ จะครอบอยู่ด้านนอกครับครอบอยู่อย่างนี้ ครับผม นี่กะโหลกคลัตช์นะฮะ เดี๋ยวมาไล่เรียงไปทีละตัวครับ แล้วก็จะมีชุด กล้ามคลัตช์นะครับ ครับ อันนี้เขาเรียกชุดกล้ามคลัตช์นะครับ นี่ครับจะมีผ้าคลัตช์แล้วก็กล้ามคลัตช์อันนี้ครับ ครับ ชุดนี้ครับทำงานยังไงนะฮะเดี๋ยวแป๊บนะครับ ชุดนี้ จะกางออกนะครับ ชุดนี้จะกางออกเมื่อรอบเครื่องสูงนะครับ และจะสัมผัสกับกะโหลกคลัตช์ก็คือครับตัวนี้จะกางออกมาสัมผัสกับกะโหลกคลัตช์ตัวนี้นะครับ ครับแล้วก็ส่งแรงไปยังล้อหลังนะครับ นะ แล้วก็ ส่วนประกอบต่อไปก็คือสปริงฮะสปริงครับ ตัวนี้จะควบคุมแรงต้านของก้านคลัตช์นะครับจะทำให้ก้านคลัตช์ทำงานตามรอบเครื่องยนต์ที่เหมาะสมครับผมอันนี้คือสปริงฮะ สปริงก้านคลัตช์ครับ แล้วก็จะมีพูเล่หลังนะฮะ พูเล่หลังก็คือตัวนี้นะครับ ครับพูเล่หลัง นี้นะครับจะทำงานร่วมกันกับสายพานกับชุดคลัตช์หน้านะครับ เพื่อเปลี่ยนอัตราทดเปลี่ยนรอบหรือเปลี่ยนเกียร์นั่นเอง นะฮะ แล้วก็จะมีสปริงใหญ่ครับ สปริงใหญ่ครับที่อยู่ ข้างหลังครับจะอยู่ข้างในตัวนี้ครับ จะอยู่ในผู้เล่ตรงกลางผู้เล่นะครับ ครับจะมีสปริงใหญ่อยู่ตัวหนึ่งครับ เพื่ออะไรครับเพื่อควบคุมแรงดันครับ ของช่องผู้เล่นะครับผู้เล่ครับ ก็คือเนี่ยครับอย่างเห็นไหมฮะอย่างเรากดลงครับ มันจะคืนตัวคือสปริงตัวนี้ ครับ มันจะดันอยู่ครับ ก็คือตัวนี้ นั่นเอง ครับ อาการที่เจอบ่อยนะครับเวลามันเสียนะครับพวกนี้เวลามีปัญหานะครับกะโหลกคลัตช์ตัวนี้ครับ มันจะสึกครับเป็นรอยครับ เป็นรอยครับจะร้อนจะมีอาการไหม้ครับ นะฮะกะโหลกคลัตช์นะฮะมันจะเป็นรอยค้ำๆเหมือนไฟไหม้อะครับ ครับ สองครับที่เจอบ่อยเลยคือ กล้ามคลัตช์ครับผ้าหุ้มตรงนี้ครับหรือที่เขาเรียกผ้าคลัตช์เนี่ยครับมันจะหมดครับมันจะเหลือแต่เหล็กตัวนี้ครับ อันนี้เราก็ควรรีบทำการเปลี่ยนนะครับ สปริงคลัตช์ครับสปริงตัวนี้มันก็จะอ่อนจะล้าครับตามการใช้งานครับผม ทำให้เวลาออกตัวครับถ้ามันอ่อนมากๆมันล้ามากๆครับมันจะทำให้ไม่มีรอบออกตัว นะครับ มันจะออกตัวตื้อๆอืดๆเหมือนไม่มีแรงส่งอะครับ เกิดจากสปริงล้า ครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับก็คือสปริงใหญ่นะครับ ครับผมสปริงใหญ่ ครับตัวนี้ก็ครับ ใช้ไปนานๆมันก็ล้าเหมือนกันครับกับสปริงคลัตช์เล็กนะครับก็อาการเหมือนกันครับ ตัวนี้ ถ้ามันสึกมากๆนะครับมันอ่อนมันล้ามากมันก็ออกตัวมันก็จะมีการสั่นล่ะครับกระตุกตึกตึกตักตักล่ะครับรอบเครื่องไม่มีล่ะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม นะครับติดตามด้วยนะครับ